จะทำไงดี ความคิดมันหยุดลงปั๊บอะแดงลับแดงลับเขาจะเขาจี
โอ้ย น่าเกลียด
ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง ว้าย เสียดายจัง ชิ
นี่ เป็นสาวเป็นนางพูดอะไรให้ระวังปากระวังคำบ้างนะ
ทำไม แม่ พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่มยุรีอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้พี่คิดถึงใครอยู่อะ
อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามยุราคิดถึงใครจะบอกอะไรให้เลยพี่บอกอยู่แล้วว่าพี่สุรินยอเนี่ยเขารักพี่ไม่ได้รัก
ทำไม เสียใจด้วยฉันจะบอกให้รู้ไว้พี่สุรินยาเขาชอบของใหญ่ของบ้ามยะ
เขาไม่ได้ชอบคนอ้วน
รู้ได้ยังไง
โธ่ รู้อยู่แล้ว
จะไปยอมได้ไงมยุราเราไม่ได้อ้วนเราแค่อวบ
ก็มาเล่นอย่างนี้เราก็แพ้มันทั้งปีทั้งชาติละสิ
ยอมไม่ได้ยังไงเราก็ยอมไม่ได้
มยุรา
ไม่ให้เติ้ลมาเป็นพระเอกบ้างอะ
ไม่ต้อง มาพูดมากเลยต่อไปนี้นะขอยื่นคำขาดมยุราห้ามยุ่งกับพี่สุรินยออีกเด็ดขาดเข้าใจไหม
ทำไม ฉันก็ขอยื่นคำขาดจากพี่เหมือนกันพี่เองก็ห้ามยุ่งกับพี่มริญญาเหมือนกัน
เอ้า จะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเพราะพี่สุรินยอเขารักพี่ไม่ได้รักมยุรานะ
ทำไม เขารักฉันไม่ได้รักพี่สักอะไร
เขาเป็นแฟนพี่
เขารักฉัน
แฟนพี่
เขาเป็นแฟนฉันแฟนฉัน
แฟนพี่แฟนพี่
แฟนฉัน
เดี๋ยวเถียงกันทำไมเนี่ยเอาไปถามเจ้าตัวว่าเขารักใครกันแน่
เห็นแล้วกับหมั่นไส้ เป็นพี่ภาษาอะไรไม่รู้จักยอมน้องบ้าง
ใจเย็น
หัดอยู่บ้านบ้างนะมยุรา งานบ้านนี่ไม่เคยจะช่วยเลยคิดแต่เรื่องผู้ชายอยู่นั่นแหละ
แหม พี่เองก็เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยไม่แต่อย่างฉันหรอก
ไอ้เติ้ล มึงไม่ช่วยกูมั้งวะ
อ้าวกับมึงอุ้มมา
ช่วยกูมั่งสิวะ
ก็เขาจะมาช่วยมึงแล้วอะไรว่าไง
เฮ้ย เรียกน้องสาวกูดิมายุรีมายุรา มายุรีมายุราคนจ้าคน
เอา
อ้าวคนเหรอ
คนเร็วคนเร็วคนสิ
คนก่อน คนสิก็ช่วยกันนั่นน่ะ
คนสิพี่กับคนสิเขาใช้พี่
ก็
มา
นะ
เขาใช้มยุรานั่นแหละ
ยุรีมายุรา มายุรีมายุรา
ฮะ
คนจ้าคน
ก็คนอยู่นี่ไง
เอาคนพี่คนเข้า
คนอยู่เนี่ย
คนเร็วคนเข้าสิ
โอ้ย
คนอยู่คนอยู่
คนเข้า
อีซื้อไอชุดน้ำเงินคนเอวดีวะ
มายุรีมายุราคนจ้าคน
เอา คนอีกแล้วเอาคนเข้าคนโอ้ย
โอ้ ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่แบบนั้น
อ้าว ทำไมอ่ะ
ให้มารับคนหน้าบ้านหน่อย
ฮะ
เอ้าใครมาน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงคุ้นๆ
เร็ว
เดี๋ยวสิ
พี่ปริญญาไม่ใช่เหรอ
ไปดูก่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่สุรินยอนี่ใครเนี่ย
เอาไปนอนก่อน
เดี๋ยว
เออไก่สลบดีว่ะเดินเองได้ด้วย
บ้า
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
แกเดินเองได้แล้วจะให้ฉันประคองทำไมเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยว ให้หมอนไม่เอาด้วย
โอ้โหเบลอเลยเนาะ
เดี๋ยว
เอ้ย อย่าไปยุ่งกับเขา
มายุรีมายุรา
ก่อนพี่แป๊บนึงนะ
พี่ปริญญา
จะไปเอารางวัลก่อน
พี่กลับมาแล้วเหรอ
เจ้าพูดว่าอะไรพี่ไม่ได้ยิน
โอ้ยทำไมหูพี่ตึงนอกจากตาตีแล้วหูพี่ตึงด้วยเหรอ
โอ้โห เสียงมันดัง
พี่สุรินยอ พี่ไม่ต้องไปคุยหรอกพี่ไปรับรางวัลดีกว่าเขาให้เราคู่กันเนี่ย
อ๋อ
แหมทีน้องนุ่นพูดเบามึงได้ยิน
ให้พี่เหรอ
ปากกูมาไหว้ศพ
เอา แม่งเอ้ยไม่ถึงกูสักที
พี่สุรินยอ
มยุรี นี่ เดี๋ยวนะ
จ้า
อันนี้มยุรีใช่ไหม
ใช่จ้า
ฉันไม่ดูยาจ้าที่นมใหญ่ๆ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มานี่มึงมานี่มาอยู่กับกูนี่มาอยู่กับกูนี่
สองมาตรฐานอีกแล้ว
มยุรี
จ้า
ถ้าเจ้าเป็นตั้งแต่ฉากแรกพี่คงรับรักเจ้าไปแล้ว
เล่นในเรื่องเล่นในเรื่องหน่อย
เราเป็นพี่น้องกันเอางี้นะมยุรีมยุราฟังพี่ดี
จ้า
ตอนนี้พี่จะไปพักไปอาบน้ำก่อน ใครที่ช่วยให้ผู้หญิงคนนี้ฟื้นขึ้นมาได้พี่จะยอมเป็นแฟนด้วย
ฮะ
จริงเหรอ
จำไว้
จริงเหรอ
ฉันช่วยกัน
ถ้างั้น อ้าว
จำ